ตาโล่เองตาเด๋จะกงกัล่เมียหมัวต่อยแต่เต้าแป้งอ้อยนี่ไฟโอ้ยห้อยน้าเยอเองต่อเจ๊มีหมัวต่อยตาเด๋อไอห้อยน้าเย่ต่อมีหมัวต่อยแต่แกะเลียวลาโอ้ยสั่นร้องเลียวลาน้าเมีหมัวต่อยจากตู้นี่ไฟตัวว่าปะท้อยย็ดจิ้วปูนเมียนหมัวต่อยเย่จวงเลียวไล่หางเหี่ยหางเหลียวแกะตู้ใหม่นะว่าโอ้ อีสารน้ายเลียวลาไหนเยี o, ่ยแก่ภายทอยทอยป้าอยู่แก่ใหม่ทั้มถอยป้าอยู่แก่ใหม่โจอ่เยี่ยมจันดับเบี้หน่งเจียอ่ออีหอยแน่ายนอนฉียนหน่งทั้มเยี่ยจันหน่งอเนี้ยเลี้ยวลาเห็ดกิโลอ่อเห็ดกิโลนอเยี่ยแก่ตั้มนองซาตับป้วงนอตัวตัวเห็ดกิโลอ่ะตาเม่นหัวต่อยเสียตาเดียวเสียตาแก่เลียวลาใหม่ตา kẹt kẹ ta bóng làm sao để nó tụ ạ à. đây nóng, nóng giữ chậm nóng giữ này lại nha ổ đây ạ ổ ạ nóng giữ chậm, nóng giữ nắm chạy ổ bê lêng chín, bê lêng làm bát chài tụ ta nóng tu thăm nhàng ạ này kẹ ta liều ninh. น no, Ch ินป่ตามายเจนว่านอมนอมไว้ยังค่ยนอมว่ามเป็นคายไว้เตะส่วนมีตะกินน่าบัวอทั้งน้อจับจับไปตัวส่วนมีกินอีสานนะเอาว่าทั้งจะเอาว่าลุงอาดสิบอยู่เงาเนาะยาวอยู่โคอย่างนี้ลุงอยู่ผัดเกี้ยอยนี้ยาสุจับไปตัวส่วนเปี้ยมี mà mảnh kín cây nái để kín nó kém thi ngã già thì khô luôn giống hát kia nhé hát chả tôi biểu ngã nó Đấy con con tề nị nắng quá ké, ké, oh, này này nắng. Này nó kẹ kẹ ổi chả nái nị nắng như nái nón kẹ kẹ kẹt tổ quá đáo nhẹ quá yên nồng yên nồng đáo thì nhẹ đáo tả mày à, ná mày làm lên thắng nó Way khi tay bụi nhát tân nó lan in duy bụi nó nhát thì nhìn duy áo mì ơi ơi nhát và nang nắng thì bọn duy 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 bọn kín, bọn duy bọn โอ้โว okay, oh. อันนี้กิ้วไหลก็แต่จับเช็ดเช็ดเช็ดไปยาวก็ดังก็เรีย้ยลานะน้าตัวว่านอมโพว่าโอนะนุ่งเลี้ยลานะตัวว่านะเรียนะเร้ยลานอมโพว่า กล้องดยวล่าน้ายนิ่เองมาหยุ่งออดน้ายนายิบบ่งถือบเหิวว่าโหระพาพันใหญ่เนาะใบใหญ่เนาะก้องว่าโหระพาใบเล็กเนาะนี่องก็ไปน้าอิจฉนหน้นานมโพอหยุ่ ไอ้จิวเลียวล่าเนี่ยเปียงพูนเมียนหมวต่อยมังโอเลียวล่าไนบัวหมายจันนี่งยิ้มตาไหนเลียวล่าเน้นหนังชุดว่าชุดเปียงก้อยเปียงชดยิ้มเน้นหนังมายิ้มโอไนเวจุจันบอว่าเอาว่าปรับแต่งพันทุกกรรมเนี่ยออกนิวเลียวล่าเน้นก้อยเปียงป่ามาเตนจุ้งมายิ้มนี่ไอ้จิวพูนเมียนหมวต่อยมังเลียวล่าเนี่ยเอาว่าหังนอเนี่ยเปียงหังนอ nè bèn hắn nó nái nè chúng mà im ồ oh. nè chúng mà im nè quay bên tè bèn tà đua bùa hăng nè mà chỗ tè bá nè mà chỗ hắn nó hẹ chàng tù im này tè bá nó la này bố ơ bố bố im nhật tụ liêu bố แกะนี่ยเดียงหั่งนอนตาเหลียวบ่มีเซฟบ่ดาวดาวดอนเนี่ยวัดป่าในชวดเนี่ยโอ้นั่นีนชวดเนี่ยเรลล่าในเหตุเนี่ยแต่ย่อล่อตรงว่าเรวล่านี่แกล้งดอนว่าในแกล้งนิดกระดีดาวว่าในแกล้งหั่งนอว่าในกวาอ่อนในกวาเอ็ดเกยียแต่ทอดจุกกระดีดาวหั่งน้อมป่าในจุ้งชวดจุ้งอ่ะบางการนั่งชวดจุ้งเนี่ยไฟนี่น้ำป่า น้ำจุ่มน้ำป่าเอาวะอลัมเตมาจุ่งอ่ะจุงป่าเตียมีหมังกะแหย์โต๊ะว่าแต่ว่วาดินทอกะดีดาววะดินทอกะดีดาวห้างป่านี่จุ่มาจุ่งอ่ะนายเลวลานินทอกะดีดาวห้างป่านี่จุ่ชวดจุ่งอ่ะโอ๋หมังกะได้ได้เน,นีชวดจุ่งแต่ ชุดจูงตาส๋ยก็นายเนกว่าเทะเดาเนกว่าเนียนเออดเอาว่าปุ่นชาแต่เทาะจุกเดีเดาหฮังนอเนี่ยจุชุดจูงอ่ะฮางนอเลี้ยลาได้บัวจว่างอีมิตุจว่างไหนเงี้ยเอาว่าฮางนอแก่ไหนฮะน้าเหย็ดโตเหย็ดโตว่าตาเหลีวเบื่อเทพว่าดาวดาวฮังนอเทเดาเมาเดาว่าหยิบว่าเนี่ยจุชุดดาวนี่ยจุชุดจูงอ่ะ ตัวเหยีย a ตัวอินเดโตตัววากวตุโอ ít xa nãy giờ <laughs> kẹp bóng xa nhỉ lô kẹp tập bóng chân xa nãy giờ xa nhỉ ai khi ta tăng yên to giang cà cào phán cào con cào nó thì tại anh ta kẹp chà ít xa nãy tung yên kẹp trắng tê na ổ yên kẹp rình ổ ba kẹp đáo rình nắng tê ná anh chua hiện nó mắt hít nó nên anh đáo ta anh โอ้ฮ้าแมงเตว่าเย่งั้นแกงตุ๊กแก่เต๋ตุงตุงเต๋นายโอ้เกคยก้อนหนังแป้งพันกลางตัวแองแกพันกลางตัวอีสานบบปอดเจนตัวว่าอุ้ยทอยเอียจิ้อปูนเมียนหมวดอยหมังวะไอ้เงียอย่างตอนไทยว่าไนอิสานหาเจี๊ยนซีโอย็นซีเย็นซีเหมือนกันนะไปเนี่ยเย็นซีกูจะจ้างช่วย mà cái đá này, cái đá nhúc cái này chào á nọ chào bò nọ chào quay đoạn yên này. Hình như chào chào đó yên nái nè hay yên chào không pe con qua đang tập nghe chào nói vậy cà hô tiệt em cà phai tiên này, này hô nổi yên chào không pe lọ Này nhìn suốt ở wa, nó ở wa mà lô <laughs> tụ bùa khoái nò mà lô yên xì à. yên xì nè mày y liều y liều yên si, y xả dùn nhẹ quá liều la rồi mình giang đẳng cả cào phán nó chỉ tại ta kết cha a mày ô ba, มาด้วยกิโลเลงที่ตางเยะกินกอยนมยางเงาหายกินีจงตาหลีวหมังกาเก่าแฝงเก่าก้อนเก่าเนาะต่มีแกเสียงกินด่างก้อนเก่าเนาะตามันมันมีแก

phun tổ nó bố hiểu quá nhận một chiếu đàn nếu tổ á nhận một chiếu có cào nó hết tăng như tại cần mặn mặn đi kẹ cha đã dọ trụ tầm kim tầm nhé bảng nhé Nhiệt chế nán chăm Nhiệt chế nát trộn nhé Nhiệt dế của nái Nhiệt dế Nhiệt dế nhiệt thắng nào Trội nhé Nãy mình yeah. quen đáo nhẹ chụp Để chậm quẩn về เอาวะโลกอีฮวยนะอหม่ปุ้นจั่นอีเจียวอ๋อีหม่ปุ้นเจียวน้อยเอียทั้งนอเอาวทั้งนอตัดี่บวนสุดยัดทั้งหนอตัดีบหรือแกงเป็นกิโลอ๋อทั้งนอหม่กิโล2 0บาท

เดี er er decir, er ๋ยวยุงกระไดเวลานายมีหัวต่อยก็ห้างเอาจ้วงน้อมอ่าโอมีหัวต่อยมีดาวตลาดหมายแต่เหลิวเอาว่าเชพก็ดาวดาวแต่ว่าดาวดดนเราหายดาวเหิียมาหายว่าออกแต่มีเชพที่ห้างนี่ชุดจูงอ่ะเดี๋ยวเยี่ยมป่าเซ่ก็เชพก็ดาวเปียกเทนออก เชฟบดาเปียเฮนินป่าชิดชุนน้นป่าชดจูงเงีตีตอมินหมวต่อยมมังกาแต่ว่าอีเชบมอเอีเทฟแต่ชุดชุนห้เนาะแต่อีตอมิหมวต่อยมีังโออีสานยเี่เปียเฮนโอนี่เปี้ยเฮนไห่มียเสียก็ตามป่าอีจานั่เดาแน่นินดอนตียาอ่อนิ้เหยมตีเี้ยหรือยเจ่อหรวลาแต่เชพเจนหรือลาแต่เชพเจนป่านินชุดชุนห้างเนาะชุดชุนนะเน้นไต ลิลลาไนจวงเหยี่ยโอเหมือนกันไงเยอะกวยเชฟเจนไงว่าเมียหลมป่ะเชฟเมียหลมป่ะดินชวดเนี่ยอิจานไเลิลลาโอเหมือนกันไงเยอะห้างนอเยอะห้างนอเชฟเจห้างนอเชฟเจนป่ะนินเอวันไต้นินสดชวดนยมันกันไมันกันไจอบเจมเนียเมันกันไเมีเเสียก็แต่จอบจมีเเนียป่ะนิน เอาวะชวดจูงชวดนะอีสานไน้อยเยจอดแต่เช็ดเจนห้างนาออีสานน้อเอี่ยมดมเหลียวดาวนี่ดอนดอนเตน้อหรือเย่แควเช็เจนหางผัดชวดน่ะจวงเหย่เี่ยโอเลือดลานะจวงเหย่เย้มอ่ะก็ห้ามเมียนหมูต่อยเอาจวงเนาะเอาว่าจุดหน่งยิ้มแต่ละแควจอดเช็ดเจนเหลียวเนี่ยชวดจูงเนี่ยเจียงอ่ะหมัอนกันน้เมียเสียก็แต่แน่แน่เปียวเหย่เอี่ยละแคว เทปจะห้งางตัดชุดอ่ะเห่เน่งอ่ะเร็วลาดได้อ่ะ